สวัสดีครับวันนี้เฮียจะมาทำคลิปบาคาร่านะครับ ก็มาพบกับเฮียตี๋เช่นเคยนะครับ วันนี้ก็จะมาทำคลิปบาคาร่านะครับอ่านเค้าไพ่นะครับว่าจะออกแบบไหนนะครับ ก็เข้าไปที่เริ่มนะครับเริ่มต้นนะครับ เอาเฮียได้ใส่ตังเข้าไปแล้วนะครับ หนึ่งพัน นะครับเมื่อกี้เข้าไปลองเล่นมาแล้วนะครับ ก็เสียไปสิบกว่าบาทนะครับ เอาทุนเราก็มีอยู่ หนึ่งพัน นะครับ หนึ่งพัน นะครับเฮียจะมาปั้นนะครับมาปั้นให้ดูนะครับว่าจะขึ้นหรือเปล่านะครับ ก็ตั้งเป้าไว้ หนึ่งพัน บาทนะครับกำไรเท่าหนึ่งนะครับเท่าหนึ่งก็พอและตัด กับไม้แรกใส่ไปที่ห้าร้อยนะครับ ใส่ไปที่น้ำเงินนะครับไม้แรก ห้าร้อยแรกนะครับห้าร้อยแรกนะครับ สามเปิดมาป๊อกแปดนะครับป๊อกแปด โอเคครับบวกครับไม้แรก เขาไพ่คือมันมาแบบว่าน้ำน้ำเงินสองครับเราดูย้อนกลับไปสักสามครับสามนะครับสามช่องนะครับพอเลย น้ำเงินสองน้ำเงินสองแดงสองตัดนะครับ เอาไม้นี้ก็ต้องไปที่ น้ำเงินอยู่ดีนะครับ น้ำเงินสองแดงสองต้องมาน้ำเงินอีก ก็เราก็ลุ้นนะครับเราจะอ่านที่เขาไพ่นะครับเราจะไปตามหน้าเขาไพ่นะครับ คือเราจะไม่ฝืนตัวเองนะครับ ติดเสมอไว้สักสี่สิบนะครับ ก็ลืมเลยนะครับลืมเลยนะครับ อ่ะใครเข้ามาดูคลิปนี้ฝากกด subscribe ให้เฮียด้วยนะครับ อ่ะป๊อกแปดไปแล้วนะครับไม้นี้แทงไปแค่สองร้อยนะครับ แทงสองร้อยนะครับเมื่อกี้ ก็บวกนะครับบวกก็ถือว่าโอเคปะล่ะ เอาไม้นี้เราต้องข้ามไปที่แดงแล้วครับ ตามสูตรนะครับตามสูตรนะครับ อย่าลืมกด subscribe ให้เฮียนะครับ ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ เอารอบนี้ไปแดงนะครับ ก็สี่แต้มนะครับสี่แต้มนะครับ เอาบวกนะครับบวกนะครับไม้นี้ก็บวกอีกนะครับเห็นไหมครับเราจะไม่ฝืนนะครับเราจะไปตามหน้าเค้าไพ่นะครับ อ้าวก็กำไรพันหนึ่งแล้วครับวันนี้ ก็ติดลมนะครับอาการก็ถือว่าติดลมนะครับ เอาบวกอยู่รออะไรล่ะครับก็ใส่ไปอีกห้าร้อยนะครับน้ำเงิน แต่เฮียขอแนะนำนะครับ ถ้าเราตั้งเป้าได้แล้วนะครับเราเราทำได้แล้วนะครับก็ไม่อยากให้เล่นตามเฮียนะครับ อันนี้อาการเฮียมันติดลมนะครับไอ้ซาด สี่แต้มเจ็ดแต้มนะครับเจ็ดแต้มนะครับ เจ็ดชนเอ้าเสมอเอ้ยบวกนะครับบวกนะครับ นึกว่าเจ็ดชนนะครับบวกนะครับ นี่นะครับมาเป็นสองพันหกนะครับ ใส่ไปอีกแล้วครับตั้งเป้าไว้พันหนึ่งเราทำได้แล้วนะครับที่เหลือคือกำไรนะครับกำไรอีกกำไรหนึ่งเลยนะครับ ก็ใส่ไปนะครับใส่เสมอไปด้วยนะครับตอนนี้ เขาโดนแดกนะครับตอนนี้โดนแดกนะครับ อ้าว จะรออะไรแล้วครับ จะรออะไรแล้วครับ ต้องใส่อีกนะครับ ไม่ยอมนะครับไม่ยอมนะครับอันนี้เฮียเล่นให้ดูนะครับ ไม่แนะนำเอาไปเป็นตัวอย่างนะครับ คือเราตั้งเป้าได้แล้วก็คือพอนะครับ อย่าโลภนะครับอย่าโลภ แต่อันเนี้ยเฮียโลภเองนะครับ เรามาดูนะครับ เขาเจ็ดนะครับ เขาโดนแดกนะครับ หายครับหายไปห้าร้อยนะครับ ก็เล่นไปนะครับเล่นไปนะครับเต็มที่เลยไม่ออกมังกรแน่ครับ ถ้ามาเราก็ต้องตามนะครับ จากสามไม้ขึ้นไปเนี่ยจากสามไม้ขึ้นไปถ้ามันอยู่ฝั่งใดฝั่งหนึ่งสามไม้ขึ้นไปคือน่าจะมังกรนะครับ เราต้องแทงตามเลยนะครับแต่นี่ยังออกสลับอยู่เฮียขอไปแบบแค่สองไม้ไม้สองไม้พอนะครับฝั่งละไม้สองไม้พอ ไม้สองไม้และสลับนะครับ ก็เจ็ดแต้มนะครับ เอาเหลือหกแต้มนะครับเรา อ่าของเขาหนึ่งแต้มได้กินนะครับ ก็สองพันสิบบาทแล้วนะครับ ก็ไม้นี้ขออีกสักไม้ ก็บวกอยู่นะครับบวกอยู่นะครับ ใครอยากสอบถามก็ทักแชท เฮียมาได้นะครับสอบถามเรื่องอะไรได้สารพัดเลยนะครับถามได้หมดนะครับ ยกเว้นเรื่องตังค์นะครับ เอ้าขอป๊อกเก้าครับโดนอีกแล้วครับโดนอีกแล้ว ก็นี่แหละครับความไม่พอของคนนะครับ ก็สำหรับเฮียก็ ยังไงก็ได้นะครับ แค่ทำให้ผู้ชมสบายใจก็โอเคนะครับ ก็ดูกันไปเพลินๆนะครับเป็นแนวทางนะครับ ก็ไหลไปที่แดงนะครับไม้นี้ ก็เห็นไหมครับยังไม่ออกเลยนะครับยังออกยังไม่มีนะครับสามไม้ติดนะครับ เต็มที่สองไม้นะครับ ก็ยังน่าเล่นนะครับห้องนี้ก็ยังน่าเล่นอยู่นะครับ เอาเขาเจ็ดแล้วนะครับ เราบอดนะครับ เอา เริ่มเข้าเนื้อครับเริ่มเข้าเนื้อแล้วนะครับ เอาตอนนี้ต้องเอาจริงแล้วครับต้องเอาจริงแล้วนะครับออกสามไม้นะครับเราจะไปตามนะครับจะตามไปที่น้ำเงินนะครับ เห็นไหมครับถ้าถ้าออกสามไม้มานี่เราต้องตามเลยครับเฮียทุ่มแล้วตอนนี้จะขอทุ่มหมดตัวนะครับ เก้าร้อยนะครับ เรียกว่าหมดดากนะครับถ้าโดนแดก ก็ไม่เป็นไรครับทำเพื่อให้ผู้ชมได้ดูนะครับเป็นแนวทางนะครับ แปดสวยลูก เจ็ดแต้ม ยังสวยอยู่นะครับยังสวยอยู่นะครับ เป็นไงครับ หืมต้องอย่างนี้ดิ เอาตอนนี้ก็ขอตามไปอีกนะครับ เฮียว่าน่าจะมังกรลงนะครับว่าน่าน่าจะมังกรลงนะครับ ก็จะเล่นนะครับเล่นเล่นไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับเขาไพ่ออกแบบไหนเราจะไปแบบไหนนะครับ ก็เป็นแนวทางนะครับ เผื่อท่านใดสนใจนำเอาไปเล่นก็ ก็เล่นได้นะครับแต่อย่าอย่าโลภนะครับแนะนำเลยว่าอย่าโลภนะครับเล่นแค่พอประมาณพอนะครับ ไม่ใช่ตั้งเป้าไว้ล้านสองล้านนะไอ้สัตว์ เอาแค่พอดีพอดีพอนะ เข้าเจ็ดแต้มนะครับ บวกครับมังกรลงแล้วครับเห็นไหมครับ ก็อยากให้เฮียทำคลิปอะไรก็แนะนำกันเข้ามาได้นะครับ ที่สำคัญเลยอย่าลืมกด ซับสไครบ์ ให้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ ก็ขอกำลังใจนิดนึงนะครับ ก็ทำทุกอย่างเพื่อผู้ชมนะครับ อยากให้เฮียทำอะไรก็ คอมเมนต์มาได้ได้เลยนะครับด้านล่าง ตอนนี้คือกำไรนะครับกำไรอยู่นะครับ หน้าเก้ามาสวยลูก บล็อกแปดแล้วเห็นไหมครับเสมอโอ้โหเสียดายครับ แล้วใครมาทักอะไรตอนนี้เนี่ย เอาละครับ ไม้นี้ก็ขอย้ำไปอีกนะครับ เมื่อกี้ออกเสมอนะครับ เอาติดเสมอไว้ยี่สิบนะครับใส่น้ำเงินไปห้าร้อยนะครับ เจ็ดแต้มนะครับเปิดหัวมาดีโอเคแค่เจ็ดแต้ม เขาห้านะครับ รอลุ้นนะครับอ๋อบวกนะครับ ก็บวกอยู่นะครับ ตอนแรกได้สิทธิ์เลยนะครับ ถึงกับขั้นแทงหมดตูดเลยนะครับ เอาตอนนี้ขึ้นมาที่ สองพันแปด นะครับ ก็ขออีกไม้หนึ่งแล้วกันนะ เอาไม้สุดท้ายแล้ว เฮียเล่นอยู่ค่ายเว็บ เว็บยูฟ่าเจ็ดสี่เจ็ดนะครับ การันตีเรื่องการเงินนะครับ ท่านใดอยากจะถอนเท่าไหร่ มีจ่ายแน่นอนนะครับเฮียการันตีนะครับ เอาเราโอ้ยไม้นี้โดนแดกนะครับ มัวแต่โมนะครับ เอาการันตีเรื่องการเงินนะครับท่านใดสนใจทักแชทเฮียมาได้เลยนะครับ ตามนี้เลยนะครับ ไอ ดี ไลน์ นะครับ แอท ที อี อี เจ็ดสี่เจ็ด นะครับ ขออีกไม้หนึ่งแล้วกัน เว็บยูฟ่าเจ็ดสี่เจ็ดนะครับฝากตัวด้วยนะครับ เอาบวกนะครับไม้นี้ ถอดสายไปอีกนะครับ เมื่อกี้นะว่าจะพอแล้วนะ อ้าวโดนนะครับคงต้องพอแล้วนะครับ กำไรพันสามนะครับมีอยู่สองพันสามนะครับ ก็นี่นะครับก็ออกนะครับออกนะครับ ออกแล้วก็ ยกเงินออกนะครับ ยกเงินออกทั้งหมดกำไรนะวันนี้พันสามนะครับตั้งเป้าไว้พันหนึ่งก็ถือว่าทะลุเป้านะครับ ก็นั่นแหละครับอย่างที่บอกนะครับเล่นเราต้องตั้งเป้าไว้นะครับเราจะเอาเท่าไหร่นะครับเราจะคว้าเงินกลับบ้านเท่าไหร่นะครับ กับเข้ากระเป๋านะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์หลักด้วยนะครับ Ufa เจ็ดสี่เจ็ด นะครับ